อ้าววันนี้ก็หวานๆคุณผู้ชมพร้อมมาอัปเดตข่าวให้ฟังกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะมาเริ่มกันที่หนุ่มคนนี้จริงๆแล้วหลังจากว่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ได้ไปโชว์คอนเสิร์ตแต่สิ่งที่ทำให้ติดตามากเนี่ยดันไม่ได้เป็นการตอนโชว์ตอนร้อง
ค่ะ เขาทำอะไรอีกอะ คือ
เป็นท่าเต้นท่าเต้นสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยตอนนี้นะคะ เป็นไวรัลแล้วเพราะว่าล่าสุด
เออ
ดิฉันไปเล่นคอนเสิร์ตที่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 เขาใหญ่นะคะ คุณซานิเขาเต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเห็นให้เรายืนขำเลยนะ
เออ
และคุณโตโน่ค่ะ วันนี้เขาจะมาเปิดใจว่าเขารู้สึกยังไงที่ท่าเต้นเนี้ยกลายเป็นที่นิยมเป็นไวรัลไปแล้วค่ะพี่โตโน่จ๋า
ก็มันเป็นเอง ครับมันเป็นเองผมก็ เวลาเล่นคอนเสิร์ตมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับใช่ว่ามันเป็น feel ของผมดีกว่าครับเวลาเล่นคอนเสิร์ตบางทีเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเราทำอะไรไปบ้างครับโลกทุกวันนี้มันมี TikTok อะฮะมันมีอะไรอย่างนี้ครับก็ตลก ก็ตลกดีมันก็อายเหมือนกันฮะหมายถึงว่ามัน ก็ไม่คิดจริงๆครับเราก็เล่นคอนเสิร์ตอย่างเดียวรู้แต่ว่าก็ดีใจนะที่ หลายๆคนมา สนุกกันนะฮะผมว่ามันเป็นไวรัลก็เพราะว่าผมว่ายน้ำนี่แหละครับผมว่า ผมเต้นได้ฮะเต้นได้ แต่ว่ามันมันไม่ตอนนี้ผมเขินฮะตอนที่พี่ถามเนี่ยผมเขินแต่ถ้าให้อยู่บนเวทีผมก็ ผมเป็นตัวอะไรก็ได้ครับบนเวทีนะ ก็ดีฮะก็เริ่มมีคนเต้นตามนะครับเริ่มหมายถึงว่าในงานนะฮะก็เริ่มแบบเมื่อไหร่จะสตาร์ทมอไซค์เมื่อไหร่จะอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มมีเพิ่มการใส่พวงกุญแจเข้าไป ครับ
เห็นไหมคือมันมาตาม feel แม
เป็นยังไง พอ่เป็นพออยู่บนเวทีแล้วมันคือมันไม่รู้ตัวมันเป็นไปเองใช่ไหม
ใช่เวลามันมันๆเนี่ยนะคะ มักจะมีบุคลิกท่าทางแปลกๆ ที่มันจะมาเองแต่ของพี่โตโน่เนี่ยต้องบอกว่ามันชัดเจนมากว่าเป็นการสตาร์ทมอไซค์
เออเออ เออมันแบบมันดูแบบมันดูมันดีเนาะก็คงคล้ายๆเราเวลาเราไปเที่ยวอะเนาะแล้วเราแบบ
โอ้ ใช่ แม่ต้องทำแล้วล่ะ
เรากำลังอินอะเราก็
แม่ต้องทำเห็นแม่บอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดมีการเติมอะไรบางอย่างเข้าไปแม่จะสตาร์ทไม่หยุดละ
เออ ใช่แบบถ้าแบบคอเราแห้งเราดื่มน้ำเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบ
อ่า
move ในการเต้นมันจะดี
นี่รอดูเลยอ่ะ บอกจริง รอดูแม่เต้นเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้พี่โตโน่บอกว่าตอนนี้สตาร์ทมอไซค์ไปแล้ว
เออ ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการบิดกุญแจ
เออ
บิดก่อนแล้วสตาร์ทด้วยนะคะ แล้วเขาก็ได้สอนท่าเต้นท่านี้เนี่ยให้กับคุณออฟคอเต่าของเราด้วย
อุ้ย
ลองไปดูนะว่าคุณออฟเต้นได้หรือเปล่า
ไม่มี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 นะ
ไม่มีเหรอไม่ให้
ไม่มีคลิปเหรอ
เออเก็บไว้ดูเองจ้ะ
ดูเหรอ
เก็บไปดูเองเหรอ
วาย
ไม่ให้ดูจ้ะ
ฉันอยากเห็นคุณออฟเต้นมากเลยจริง
อย่าพี่มันดูเหมือนแบบ
โถเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยน่าดูเนาะ
เดี๋ยวให้ไปดูในออฟในดูใน TikTok ของบันเทิงเวิร์คพอยท์
อ่
เออมาทางว่าพ
แอ
า ต้องตามไปดูนะเขาสอนกันแล้วนะ
าย
ไปดูซิว่าลูกศิษย์
แม่ลอง
แต่ถ้า
คนนี้จะเต้นได้ปะ
เต้นปะล่ะ
สอนออฟคอเต่าของเราเต้นนี่ต้องถอดเสื้อด้วยนะเธอ
แม่อย่าเลยขอเลยค่ะ อย่าเลยทีมข่าวเราก็จะมีความแบบว้าวอย่า
เอ
แล้วแม่
เลย
อ
เต้นได้ไหมท่านี้
ไม่ได้
ลองหนึ่งสองสามไปดี
บอกว่าจะต้องดื่มนะ เธอเกรงใจรองเท้าฉันด้วย
ดี ดี ดีดี
เออเอาไปว่าดูพี่โตโน่เต้นดีกว่า
อย่าเลยค่ะคุณผู้ชม
พวกเราเต้นแล้วดูไม่เหมือนท่าสตาร์ทมอไซค์
ค่ะ ไม่ได้เลย